หัวหน้าโจรบวงสรวงเทพยดาแล้ว หยิบดาบเดินขึ้นไปบนกองฟืน เงื้อดาบแล้ว ฟันลงตรงที่คอสามเณร ผู้กำลังนั่งเข้าฌาน เข้าฌานแล้วทำอภิญญา ยังฤทธิ์ให้ดาบฟันไม่เข้า ดาบกระทบคอแล้วถึงกับคดงอ หัวหน้าโจรคิดว่า เราฟันผิดจังหวะ จึงเปลี่ยนดาบใหม่ เงื้อแล้วฟันลงที่คออีกครั้ง คราวนี้ ดาบงอม้วนเป็นดุจม้วนใบตาลเลยทีเดียว แท้จริง ไม่มีใครสามารถฆ่าสามเณรได้ แม้จะเอาขุนเขาสิเนรุมาทับ สามเณรก็ไม่ตาย จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการใช้ดาบฟัน หัวหน้า